ห้า เทคนิคเพิ่มยอดขายพุ่งด้วย Data อยากยิงแอดให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย อยากเพิ่มยอดขายให้พุ่งกระฉูด แต่ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ฟ้าก็เลยจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะ โดยใช้ Data หรือว่าข้อมูลที่คุณมีให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยเทคนิคนี้นะคะ มาจากคุณณัฐพล ม่วงทำค่ะ เจ้าของเพจการตลาดวันละตอนค่ะ ชื่อว่า CPVAI ค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ C collect หรือก็คือการเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะ เราจะทำงานกับ Data ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มี Data ในมือนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเก็บ Data เนี่ย เราจะต้องคิดก่อนนะคะว่าเราจะเก็บข้อมูลนั้นไปเพื่ออะไร แล้วก็เราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างค่ะ เพื่อที่เราจะได้เก็บข้อมูลนั้นนะคะ มาวิเคราะห์อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งวิธีการเก็บข้อมูลนี้ก็มีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนะคะ หรืออาจจะใช้บริการจากบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการเก็บข้อมูลก็ได้ค่ะ ข้อที่สองตัว P นะคะ Prep Data หรือก็คือการเตรียมข้อมูลนั่นเองค่ะ ข้อมูลที่เราเก็บในตอนแรกเนี่ยอาจจะมาจากหลายแหล่งนะคะ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็จะเป็นการนำข้อมูลที่กระจัดกระจายในตอนแรกนี่แหละค่ะ มารวบรวมให้เป็น format เดียวกันนะคะ โดยที่เราอาจจะใช้โปรแกรมของ Google Sheet หรือว่า Excel ช่วยก็ได้นะคะ หรือบางทีนะคะ ข้อมูลเป็นแบบสอบถามที่เป็นตัวเขียนนะคะ เราก็อาจจะนำมาพิมพ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้เรานำข้อมูลมาประมวลผลได้ง่ายขึ้นค่ะข้อที่สามนะคะ V Visualization หรือก็คือการทำข้อมูลให้เป็นภาพนั่นเองค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ก็ขั้นตอนที่สองอ่ะ เราเตรียมข้อมูลให้เป็นรูป Excel หรือว่า Google Sheet แล้วทำไมต้องเป็นภาพอีกนะคะ แต่จริงๆแล้วสมองของมนุษย์เรานะคะ ชอบข้อมูลที่เป็นภาพค่ะ เพราะจะทำให้ประมวลผลได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรานำข้อมูลมาจัดเรียงให้เป็นกราฟ หรือว่าเป็นพายชาร์ต เป็นตารางอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะทำให้เราเห็นค่ะ ถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆของข้อมูลนะคะว่าในวันที่กราฟขึ้นจากที่กราฟนิ่งอยู่นะคะ แล้ววันที่กราฟขึ้นหรือว่าวันที่กราฟต่ำลงเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเหตุการณ์ที่เป็นนัยสำคัญอะไรบ้างค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราอะนำมาวิเคราะห์ในขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ analyze หรือก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะเรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณณัฐพลนะคะได้บอกไว้ว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยค่ะจะแตกต่างกันไปตามประสบการณ์แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะถนัดวิเคราะห์ตัวเลข บางคนอาจจะถนัดวิเคราะห์เออพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่ะเวลาเราจะวิเคราะห์เนี่ยเราควรจะทำกันหลายๆคนค่ะ เพื่อที่จะได้นำข้อมูลการวิเคราะห์ของแต่ละคนอ่ะมารวมกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นไอเดียใหม่ๆค่ะ ข้อที่ห้า ตัว I หรือว่า implementation ก็คือการนำไปใช้งานนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่หลายบริษัทหรือว่าหลายองค์กรเนี่ยตกม้าตายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราวิเคราะห์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีการนำไปใช้งานก็จะเปล่าประโยชน์นะคะ การนำไปใช้งานเนี่ยสามารถทำได้ในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแผนการตลาด การปรับสินค้า หรือว่าการปรับการทำงานในองค์กรก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคที่ฟ้านำมาแชร์ในวันนี้นะคะ รับรองว่าเทคนิคดังต่อไปเนี่ยจะช่วยให้คุณนะผลิตสินค้าได้ตรงตามเป้าหมายแล้วก็ถูกใจลูกค้ามากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่จุใจนะคะ อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ที่ฟ้าแปะไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฟ้าและ six minute shortcut ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย